สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็เอางาน HHF นะของงานจีนนะผมนะ เป็นงานจีน เสือดำนะผมจากแบ็คเรื่องแบล็คแพนเทอร์นะผมนะ เอามาให้ดูนะผมนะตัวนี้ผมได้มาราคา 400 รวมส่งนะผมราคา 400 รวมส่งนะ เป็นงานจีนนะผมเนาะเป็นงานจีนเน้นย้ำว่าคืองานจีนนะผมเนาะ งานเทก็น่าจะประมาณ พันกว่าเกือบ 2,000 นะผมหรือ 2,000 กว่านะไปนะผมเนาะ สภาพกล่องก็ยังดูใหม่อยู่เลยครับผมนะนี่ได้มาก็คือสภาพยังแบบดีอยู่ครับผมนะ แบบคนเขาตั้งโชว์อย่างนี้เฉยๆนะผมเนาะ แล้วผลงบน้อยนะผมมาดูข้างใน ผมไม่สนับสนุนงานก๊อปแต่ว่าอะไรที่ผมทำแล้วผมรู้สึกมัน พอใจกับตัวเองผมก็ซื้อนะผมเนาะหนึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับผมนะถ้าเกิดไม่อยาก เปลืองเงินเยอะนะผมเนาะ หลายคนบอกว่าจะต้องแบบงานแท้เท่านั้น อันนี้เท่านั้นมันว่าผมว่ามันไม่เกี่ยวนะมันเงินเรานะผมเนาะเราซื้อเองนะผม เราคิดว่ามันประหยัดงบเราเราก็ซื้อนะผมแค่นั้นเนี่ย โอเคครับนี่ประมาณครับผมนี่ของข้างในก็จะประมาณนี้นะ โอ้ย มันสั่นนะผมโดนกล้องนะผม อันนี้คือหัวเปิดตานะผมนะผมไม่ได้ดูนะ ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเอาโอเคกับมันแล้วก็ซื้อนะผม แกะยาก นะผม อุ้ย โดนใหญ่เลยนะกล้องผม ขออภัยครับผม มันจะมีตาเล็กอยู่ข้างในนะครับ หาคนมาเปิดหน้านะผมนะ ใช่ไหมฮะมาดูตัวที่ติดกับตัว body กันเลยครับผม เห็นตัว body ไหมครับตัว body คือมันแบบ คือแบบ ตามันแบบปิดนะผมอะแบบปิดกับแบบเปิดนะที่ตัวติดอยู่ก็คือตัวที่ตาแบบปิดนะผมตอนนี้ไปเปิดตาถึง เข้าไปในชุดนะผมนะเห็นไหมเป็นลูกตาอยู่ครับดำเห็นไหมครับ อันนี้ไปปิดนะผมโอเค ตัวนี้เป็นหัวชิชล่านะเขาก็จะมีแบบคอมาเลยนะผมให้เปลี่ยนแบบคอเลยนะผม ดึงคอมาแล้วเปลี่ยนนี่คือหัวพิชล่างานจีนนะผม ก็ถือว่าใช้ได้นะแล้วผมมองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็ถือโอเคสำหรับผมนะผม นี่ผม นี่ผม ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ โอเคประมาณนี้นะผม มีดนะผม มีดที่มันแถมมานะผมนี่ ในเรื่องภาพยนตร์นะผมเนาะมีดเป็นพลาสติกนะผมเนาะ หักได้เล่นก็ระมัดระวังนะผม แต่ตัวไอเนี่ยปลายไอเป็นไอ้ด้ามเนี่ย เป็นยางนะผมแต่ตัวพลาสติกหัวเป็นพลาสติกนะผม แน่นอนว่าหักได้สบายๆนะเล่นก็ระวังนะผม มือก็จะมีแบบนี้มาให้เปลี่ยนนะผม มีแบมือกำนะผมนะตาม figure ทั่วไปนะผม นะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอันนี้ มาดูตัว figure กันเลยผมตัว figure ก็เป็นแบบนี้นะผม จุกขยับถามว่าดีไหมก็คือมันก็ดีนะผมนะมันก็อาจจะมีออกอาการงองแงงงองแงงมากแต่มันก็ดีอะเนาะ อย่างนั้นก็ดีครับกับคาบุโตะงานจีนแน่นอนนะผมนะคาบุโตะงานจีนตัวนั้นนะผมเนาะ แน่นอนว่าข้อต่อผมเล่นมาหลายรอบแล้วก็รู้สึกทนทานนะไม่หักนะผมไม่ทนทานคือทนทานนะ คือ เอามือได้เลยนะผมนะก็คือใช้ได้นะครับ รายละเอียด สวยนะผมนะ รายละเอียดสวยนะ ใช้ได้ครับผม ใช้ได้เลยแหละครับผมไม่ได้แย่นะผมไม่แย่นะ พูดจาก ตรงๆจากผมนะผม สิ่งที่แตกต่างจากงานแท้นะจะได้สังเกตคือตรงหน้าอกนะผมตัวหน้าอกนี่มันจะ เล็กหน่อยกว่าผมตัวที่เป็นงานแท้ตัวมันจะแบบ ตรงนี้หน้าอกมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมมันจะดูบึกบึนขึ้นนิดหน่อยครับผมนะงานแท้จะดูผอมไปหน่อยครับผมนะตรงนี้นะช่วงนี้เนาะ งานแท้มันจะแบบบึกหน่อยนะผมนะตรงนี้นะหน่อยหนึ่งนะผม ถือว่าใช้ได้นะ การลงสีก็เท่าที่เห็นเลยผมก็ถือว่าใช้ได้นะผมไม่ได้ซีเรียสเลยสวยนะผมครับผมคือสวยแล้วนะ ด้วยความที่ชอบอยู่แล้วด้วย เนาะแบล็คแพนเทอร์นะ นี่ครับผมประมาณนี้นะนี่ จุดขยับนะเราจะหัวนะผม หัวขึ้นลงได้ประมาณนี้นะผม นี่ขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ สุดแล้วผม ขึ้นลงนะได้ประมาณนี้นะ หมุนนะผมหมุนได้360อยู่แล้วผม เอียงซ้ายเอียงขวาได้ผม แจ๋วเลยครับผมแจ๋วแจ๋วนะ มันเป็นบอลจอยนะผมหัว โอเค แขนนะผมหมุนได้นะ หมุนได้รอบเนี่ยครับผมนะ บิดตรงนี้ได้หน่อยนึงครับผมเดี๋ยวข้อต่อเห็นว่ามันซ่อนข้อต่อไว้หน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเอียงซ้ายเอียงขาได้หน่อยนะผม ขึ้นลงได้อยู่แล้วผม ขึ้นลงน่าจะได้ประมาณนี้นะติดแล้วเนี่ย ขึ้นได้ประมาณนี้ผม น่าจะขึ้นได้ประมาณนี้ก็ได้นะผมมันแล้วแต่นะ แล้วแต่ของข้อมันถ้าจะหมุนก็ข้อดูข้อดีๆนะผม นี่ถ้าเอาข้อลงมาเนี่ยอยู่ตรงนี้มันก็หมุนได้แค่นี้นะผม แล้วแต่คนเล่นนะก็หมุนได้แค่นี้นะมันก็หมุนได้รอบไงครับผมสุดนะ งานแบบข้อต่อแบบดีเลยครับผม แบบใช้ได้นะ แขนนะ แจ๋วเลย ข้อศอกครับผม ข้อศอกงอได้เยอะนะนี่ ถ้าเบอร์ขออภัยนะกล้องผมหน่วยแตกโทรศัพท์ยังใช้เครื่องเดิมอยู่ครับผม นี่ถือว่างอได้เยอะเลยแหละเยอะเลยแหละเยอะเลยนะครับผมนะ โอเคข้อมือ ก็งอได้นะครับผม นี่ข้อมือนะนี่ ข้อต่อแบบ ใช้ได้เนี่ย หมุนได้นะมือ แต่ไม่ต้องตกใจนี่ไม่ได้หักนะผมมันเป็นแบบมือผสมเปลี่ยนนะผมเนาะ นี่เข้าไปจึ๊บนี่ครับผม โอเคใช้ได้นะผม เอวนะผมเอวบิดได้ตัวได้ประมาณนี้นะผม งอได้งอได้นะงอได้ไม่ใช่บิดนะงอได้ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย ดูงอเลยครับผม ได้เลย เอไปข้างหลังนะผม นี่ได้ประมาณนี้ครับผม เอไปข้างหลังนะ หมุนนะผม หมุนได้รอบอ่ะ หมุนได้รอบ ทั้งหมุนได้ทั้งตรงนี้กับตรงนี้ผมสองจุดเนาะหมุนได้รอบแล้ว ขานะผม ยกขึ้นได้ประมาณนี้ผม ยกได้ประมาณนี้เนาะ ยกไปข้างหลังได้ประมาณนี้ผม ติดตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ของเล่นจะติดตรงนี้นะ โอเคครับ นี่ดึงขึ้นดึงลงได้หน่อยนะ แจ๋วเลยในการขยับนะผมถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะไม่ได้แย่ผม หัวเข่าครับผมหัวเข่างอได้ประมาณนี้ผม ใช้ได้นะฮะ หัวเข่างอได้ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็หมุนได้นะผมนี่ ขึ้นลงได้ข้อเท้านะ ถ้าดูไม่รู้เรื่องขออภัยนะผม ผมก็อยากจะรีวิวเฉยๆนะให้ดูว่าผมได้มาเป็นยังไงนะ แล้วก็ปลายเท้า ยกได้นะผม คือมีของเล่นแล้วไม่รีวิวได้ไง เก็บไว้เสียของเปล่า ถือว่าใช้ได้นะจุดขยับก็คือแบบใช้ได้เลยนะไม่ได้แย่นะผมเยอะดี จุดขยับถือว่าเยอะนะผมใช้ได้ ส่วนตัวชอบนะผมนะ ส่วนตัวชอบ วัสดุตัวส่วนใหญ่จะเป็นยางนะผมนะวัสดุส่วนใหญ่ตัวมันจะเป็นยางนะโอเคครับ ส่วนใหญ่จะเป็นยางทั้งตัวเลยนะผมเนาะ เป็นยางทั้งตรงมีทั้งยางอ่อนและยางแข็งแล้วแต่ความดัดนะผม มันแล้วว่ามันจะทำมานะผมนะ ตรงไหนควรแข็งมันก็แข็งตรงไหนควรอ่อนมันก็อ่อนนะผมนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับของเล่นชิ้นนี้นะผมเนาะ ถ้าใคร ซื้อก็ลองหาได้ตามเฟซนะผมแล้วก็ระวังโกงด้วยนะผมนะโกงเยอะมากครับผม นี่ได้มาจากไปแย่งเข้ามานะผมแบบ ไปเอฟแย่งเข้ามานะประมาณนี้นะผมเนาะ ก็คือของถูกๆดีๆก็ต้องแย่งกันหน่อยนะผมเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ตัวเลือกตัวหนึ่งนะผมเนาะบ๊ายบายเนาะ